อ่ะสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสือไรเดอร์นะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่นะครับสำหรับการเปลี่ยน part นะครับที่จำเป็นสำหรับรถที่ใช้งานนะครับตอนเลขไมล์ Yamaha Finn คันนี้นะครับ 34,910 กิโลเมตรนะครับ คงจำกันได้อยู่เนาะถ้าใคร ตามช่องผมนะครับ เราได้มีการ test น้ำมัน E85 นะครับในระยะ 30,000 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็คือครบแล้วนะครับ เราตั้งเป้าไว้คือ 3,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ 33,000 กิโลนะครับ แล้วเราก็มาสรุป ว่า E85 เป็นยังไงนะครับ ตอนแรก ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะ ได้เลิกใช้ E85 ไปแล้วนะครับ แต่พอ มาขับเป็น feel ของ E20 นะครับ มัน ยังไงอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมคือไปติดใจperformance ของเจ้า E85 ไปซะแล้วนะครับ ในรถคันนี้มารองรับนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ในรถคันนี้มารองรับนะครับ Yamaha Finn ปี 2019 คันนี้มันมีสติกเกอร์แปะที่ถังนะครับ สามารถเติม E85 ได้นะครับ ระบบเขารองรับนั่นเองนะครับ ที่ตัดสินใจเลิกใช้ในตอนแรกก็คือว่ามีเหตุผลเดียวเลย คือมันหาเติมยากนะครับ หาเติมค่อนข้างยาก แล้วเราวิ่งงานนะครับ ก็หงุดหงิดบ้างเป็นบางครั้ง บางทีเราไปที่ไกลๆที่ที่มันไม่ได้มีปั๊มใหญ่ๆนะครับ เป็นงานแบบงานบินที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนเราไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็หาเติมยากนะครับ ทีนี้ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับ ด้วยการซื้อน้ำมันตุนไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็อาจจะแบ่งใส่ขวดนะครับ ไว้ใต้เบาะสักลิตรหนึ่งนะครับ ลิตรหนึ่งก็คือไปได้ประมาณ 30 กิโลนะครับ ก็ ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆต้องใช้ก็คือมีน้ำมันสำรองแล้ว เอาไว้ ที่จะขับหาปั๊มอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ลำบากแค่นั้นสำหรับเรื่องของ E85 นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็คือถ่าย E20 ออกอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาใช้ E85 นะครับ มันใช้แล้วมันติดใจ อันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ถ้ารถคุณไม่รองรับคุณก็อย่าไปเติมแล้วกัน Yamaha Finn มันไม่ได้รองรับทุกตัวนะครับ สังเกตที่สติกเกอร์ที่ถังเอานะครับ ของผมมันรองรับผมลองเติมแล้ว แล้วพอเราเติมแล้วเราขับ run-in จนรถมันเซ็ตค่าเนี่ย มันปรากฏว่ามันต่างจริงๆนะครับ มันต่างจริงๆนะครับ นอกจากเรื่องของความรู้สึกนะครับ ผมก็เลยจับ GPS แล้ววัดอัตราเร่งนะครับ ปรากฏว่าเวลาอะไรต่างๆ ลงจริงๆครับ ระยะทางสั้นลงครับ อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ คือ0ถึง100 GPS นะ เดิมๆเนี่ยน้ำมันธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่ E85 เนี่ยน้ำมันอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ E85 จะทำความเร็ว0ถึง100เนี่ยได้อยู่ระยะประมาณ 1 กิโลนะครับ จะวิ่งได้ประมาณ100 GPS นะครับ แต่พอมาเป็น E85 เนี่ย มันกลายว่ามันเหลือแค่ 800 เมตรนะครับ มันทำได้ 100 กิโลเมตรแล้วนะครับ แต่ว่า Top speed เลยไม่ได้เพิ่มนะครับก็คงต้องไปไล่เรื่องอัตราทดกันเอานะครับ top speed รถผมไม่ได้เพิ่มนะครับแต่ว่า ช่วงที่เรา กดเต็มๆเนี่ยรอบมันกวาดไปเนี่ยมันเดินดีมากช่วงท้ายอ่ะมันเดินไปถึง top speed เร็วกว่าเดิมนะครับคือปกติเราจะแช่นานมากเลยกว่าจะได้จมเนาะแต่นี้มันได้เร็วมากนะครับสั้นคือพูดง่ายๆอัตราเร่งมันดีนะครับวันนี้ก็จะเป็น part หลักๆนะครับ part หลักๆก็จะเป็นยางนะครับวันนี้เปลี่ยนยางกัน นะใช้ยางลายเต่า นะครับในกล้องเห็นไหมเนี่ยยางลายเต่า นะครับแล้วก็ลดไซส์ลงนะครับลดไซส์ลงอย่างละ1ไซส์นะครับข้างหลังลดลง1เบอร์ข้างหน้าลดลง1เบอร์ถ้าเป็นยางเป็นหน่วยเมตริกเนี่ยมันจะต้องเป็นเบอร์70 90ข้างหลังนะครับเมื่อเราลดไซส์นะข้างหน้าจะเหลือ60 90นะครับเดิมมัน80 90ข้างหน้า70 90เนาะแต่อันนี้มันเป็นเบอร์นิ้วนะครับเบอร์นิ้วมันจะเป็นเบอร์ถ้าเป็น standard ก่อนนะเบอร์นิ้วเนี่ยล้อหน้า250ล้อหลัง275นะครับทีนี้เราลดไซส์เนี่ยก็ล้อหลังเป็น250แทนล้อหลังล้อหน้าก็จะใช้225นะครับผมเลือกใช้ยางของแบรนด์ Good Ride นะครับ Good Ride ยางถูกที่ เขาว่าดีนะครับแต่ผมก็ไม่รู้มันดีจริงเปล่าผมก็ลองใช้ดูก็ถ้าใครไม่มั่นใจก็อย่าไปใช้นะสำหรับตัวผมอะผมลองไงอยากรู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับอยากรู้ก็ลองแม่งซะเลยรถเรานะครับ เราพอทำได้เราก็ลองซะนะครับแล้วผมก็ถามว่า กังวลไหมไม่กังวลแม้ว่าผมจะวิ่งงานก็ตามนะครับผมขับวันนึงก็อย่างต่ำๆก็ต้องมี140โลนะเพราะน้ำมันหมดถังนึงเลยนะครับสำหรับ E85 เนี่ยถังนึงรถคันนี้วิ่งได้140โลนะครับแต่ถ้าเป็น E20 เนี่ยเกือบ200โลนะครับก็หมดถังนึงอ่ะต้องเติมนะครับก็ตีไปเลขกลมๆวันละ150ถึง200กิโลแล้วกันนะผมจะลองใช้ยางตัวนี้ นะครับก็ที่เท่าที่จับดูเนี่ย compound ยางอ่ะค่อนข้างนุ่มยางนุ่มยางนิ่มอ่ะพูดง่ายๆดอกยางนิ่มนะครับข้อดีของดอกยางนิ่มก็คือว่ามันจะเกาะถนนมากนะยึดเกาะถนนมากแม้ในสภาวะถนนเปียกนะครับแล้วลายดอกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยออฟโรดก็กึ่งออฟโรดอ่ะพอได้นะครับแต่นะครับมีข้อเสียก็คืออายุการใช้งานมันจะสั้นนะครับดอกมันจะหมดเร็วยิ่งถนนบ้านเราอ่ะถ้าเป็นอากาศปกติที่มันร้อนๆนะครับดอกมันจะหมดเร็วมากแต่มันหนึบนะครับยางที่มันนิ่มเนี่ยมันจะหนึบนะมันเป็นยางเหมือน compound เดียวนะตัวเนี้ยคือนุ่มทั้งหมดเลยแต่ถ้ายางแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ compound ตรงกลางจะเป็น hard นะครับด้านข้างก็จะเป็น soft นะณตอนนี้นะครับด้านข้างคือสายแบนอ่ะข้างเขาจะ soft มากนะครับนุ่มเกาะถนนแต่ตรงกลางเนี่ย เราวิ่งในเมืองหรือวิ่งชีวิตประจำวันเราใช้ด้านหน้าเป็นหลักอะเนาะนะครับมันจะเป็นยาง hard นะครับมันก็จะ อายุการใช้งานก็จะดีประมาณนั้นนะครับแล้วก็แก้มขอบยางเนี่ยนะครับเท่าที่จับดูเนี่ยบดไม่ได้หรอกนะครับขอบยางเนี่ยแก้ม เขาเรียกว่าอะไรอะตรงนี้มันนิ่มนะครับถ้าบดเนี่ยผมว่ายางในเละนะครับมันไม่เหมือน IRC ไอตัวที่ออกมาใหม่ Personal หรืออะไรทั้งอย่างถ้าอ่านผิดต้องขออภัยไอตัวนั้นเขาว่าขอบมันแข็งนะบดได้ผมเคยบดก็มีมิชลินซิตี้โปรที่บดได้แน่ๆนะครับมัน ขอบมันค่อนข้างแข็งบดยางในไม่เสียนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูเลย นะครับ ยังมีอย่างอื่นอีกให้ดูห่อก่อน แล้วกัน Good Ride เนี่ยหาในกรุงเทพยากมากนะครับในกรุงเทพไม่มีหน้าร้านไม่มีเลยผมต้องสั่งมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ผมหาตัวแทนจำหน่ายในกรุงเทพอยู่นะครับตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างนะครับ เนี่ย หน้าห่อเป็นอย่างเงี้ย Good Ride นะครับ ราคามันย่อมเยานะครับย่อมเยามาก มาเดี๋ยวเรามา อีก แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องตัวนี้อีก นะครับเรื่องนี้อีกนะโซ่สเตอร์ยกชุด นะครับ ซึ่ง ใจตอนแรกอยากจะใช้ของจอมไทยนะครับหรือของพระอาทิตย์นั่นเองแต่มันเป็นแบรนด์ที่ทุกคนใส่เนาะทุกคนรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะจอมไทยโอซากิอะไรเงี้ยมันเป็นยี่ห้อตลาด จอมไทยโอซากิ RK อ่ะนะครับ มันก็ตามราคาแล้ว เราอยากลองแบรนด์อื่นบ้างก็เลยหยิบแบรนด์ตัวนี้มานะครับถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะมันออกเสียงว่า Dale นะครับเนี่ย เป็นของไทยนะครับของไทยตัวนี้เป็น ของ Spark 115 ซึ่งมันใส่กับฟินได้ Spark 115i นะครับใส่กับฟินได้นะครับเบอร์ที่ผมเลือกมาเป็น285ไอ้2ไอ้428นะครับ428นะครับพอดี420ของทางร้านทั้งหมดใจอยากได้420ผมไม่สนว่ามันจะยืดใช้ยืดเร็วเพราะเราก็ดูแลตามระยะเนาะประมาณ500โลผมก็ตั้งโซ่ดูน้ำมันดูอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้มัน ไม่มีอ่ะก็เลยได้เบอร์428มานะครับอยากได้420เพราะมันเบานะครับแล้วก็อัตราทดตัวนี้นะครับเป็น1438 1438นะครับก็ ยืดช่วงท้ายมันอีกนิดนึงนะครับ ซึ่ง ตอนที่เราทำคอนเทนต์ E85 เนี่ยเราใช้เดิมนะครับหลังจากจบคอนเทนต์ E85 ผมก็ไม่ใช่1436นะครับปรากฏว่ามันไม่พอ ลดกำลังมันไม่พอนะมันจะแบบถ้าขับในเมืองมันจะอยู่ระหว่างเกียร์3เกียร์4เกียร์3เกียร์4อย่างเงี้ยไป4ก็ห้อยมา3ก็จัดอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าวิ่งยาวๆออกนอกเมืองเนี่ยพอได้อยู่ครับยืนพื้นนะครับแต่ว่าชนลมก็ไม่ค่อยดีนะครับตกชนลมก็ตกต้องหมอบนะครับคือกำลังมันไม่พอพูดง่ายๆนะครับมาเรามาดูกัน แล้วก็มีนี่อีก คอกรองเลสนะครับของ Msx อันเนี้ย บางคนยังสงสัยอยู่มันช่วยได้จริงหรือเปล่า ผมไม่รู้นะอันนี้ผมบอกเลยผมก็ซื้อมาลองเหมือนกันผมไม่รู้ว่ากับฟินมันเป็นยังไงแต่เมื่อก่อนผมขับ Aerox นะครับผมลด CC จาก Aerox ลงมาเป็นฟินนะครับตอนเป็น Aerox อะใสเนี่ยเห็นผลชัดนะครับสำหรับรถผมนะเห็นผลชัดเลยนะครับแค่เดิมๆก็เห็นผลชัดแล้วคือมันเดินดีช่วงท้ายปกติ ถ้าเป็น Aerox ของผมเป็นปี 2019 ABS นะครับ ออกศูนย์เนี่ยวิ่งประมาณ127นะครับแต่พอขับไปสัก 5,000 โลก็จะไปได้119แทบทุกคันวิ่งอยู่ประมาณที่ผมถาม117 119ซึ่งกว่ามันจะไปถึง119เนี่ยนะครับถ้าเป็นคอกองเดิมอ่ะมันนานมากมันคาอยู่113อ่ะ113 115นะครับแต่พอใส่คอกองเลสแม่งเดินแม่งแบบแป๊บเดียวกล่องตัดเลยพอแล้วมันเดินยังตัดเลยนะกล่องแบบตึ๊ดตึ๊ดติดนี้เลย119นะครับแล้วพอเป็นชามแต่งยิ่งเห็นชัดเลยครับถ้าไม่ใส่คอกองเลสนะครับตอนเป็นชามแต่งรถผมจะวิ่งได้ประมาณ122นะครับแอร์ล็อกนะแต่พอใส่คอกองเลสวิ่งได้134ครับมันยืดไปเยอะเลยนะมันเดินช่วงท้ายเดินดีก็เลยอยากรู้ว่ากับฟินเนี่ยจะมีผลไหมนะครับก็เลยเอามาลอง นะครับซึ่งของฟินตรงรุ่นมันไม่มีต้องใช้ Msx แปลงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน part นี้แหละนะ ก็ระหว่างนี้ก็ จะเป็น time lapse แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ อ่ะเสร็จไปหนึ่งนะครับ ขึ้นขอบง่ายมากนะอ๋อผมมีเทคนิคนะครับผมใช้สเปรย์ซิลิโคนนะครับช่วยในการให้มันขึ้นขอบ นะครับสเปรย์ซิลิโคนสรรพคุณหลักๆเลยคือมันไม่กัดยางไหม นี่ ใช้หล่อลื่นโลหะพลาสติก rubber part หรือชิ้นส่วนที่เป็นยางนะครับ มันไม่กัดยางนะครับ เนี่ย นะครับคุณสมบัติไม่กัดยางเป็นสเปรย์หล่อลื่นคล้ายๆโซแนกแหละแต่ว่ามันไม่มีส่วนผสมของปิโตรเลียมที่จะไปกัดยางมันเป็นซิลิโคน ลื่นนะครับ ขึ้นขอบง่ายมากสูบมือด้วยเนี่ยผมใช้สูบธรรมดาเนี่ย ขึ้นขอบนะครับก็ตอนนี้วัดอยู่ที่ ประมาณ35ปอนด์นะครับ35ปอนด์ลมยาง เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ดูมิติภาพรวม นะครับมันก็จะดูแบบ เพรียวลงไหมนิดนึง เพรียวลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันดูเสมอขอบยางดีนะครับ ดูสังเกตที่แก้มนะ คือกระทะเนี่ยเขาดึงหน้ายางกลางพอดีเลยครับสวยดีนะเนี่ย มันไม่ห่อเนาะถ้าเป็นยางไซส์เดิมเนี่ยที่เป็นตัวเนี้ยนะครับเป็นเบอร์ 80 90 มันจะห่อนะครับยางมันจะห่อ แต่อันนี้ก็คือกลางพอดีเลย นะมันโดนคลี่ออกมาพอดีเลยครับ สวยนะผมชอบลายมันนะ ชอบอันนี้ไม่แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าในการใช้งานของผมเนี่ยคือผมใช้อย่างนี้แหละ วิ่งฟู้ดแล้วเรา ต้องลุยบางทีมันเป็นทางโคลนทางดินอ่ะ มันก็ช่วยนะครับ ร่องเนี่ยมันช่วยสลัดโคลนออกไปเร็วขึ้นนะครับแล้วร่องดอกยางใหญ่เนี่ยเวลามีโคลนมาติดเนี่ยมันทำให้แบบมันสลัดออกไปง่ายนะครับเหมือนยางลุยบากอะยิ่งดอกใหญ่นะยิ่งสลัดง่ายแต่ถ้าใหญ่มากนะครับมันก็จะเสียงดังแล้วก็วิ่งในเมืองดอกจะหมดเร็วเนาะอันนี้คือยางแบบกึ่งออฟโรดนะครับ เป็นทางเรียบด้วยกึ่งออฟโรดด้วยคือใช้งาน ได้หลายเลยนะจำโค้ดไว้นะ H626 นะครับของ Good Ride นะครับอันนี้เบอร์250เนาะ นะครับ มันก็จะมีหลายลายนะบางลายก็เป็นหน่วยมัน เมตริกป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือเป็นหน่วยอีกแบบหนึ่งเป็น70 90อะไรเงี้ยตัวนี้มันเป็นหน่วยนิ้วนะครับเนี่ย Good Ride นะครับ ป้ายเขียวอยู่ไหนวะนี่ป้ายเขียว Good Ride เหนื่อย นะฮะเสมอขอบมันตรงพอดีเป๊ะเลยครับ มันไม่ห่อนะที่ชอบตรงนี้แหละเพราะกระทะล้อหลังเนี่ยมันเป็น 1.60 1.60 นิ้วมันใส่ยาง250เนี่ยถูกแล้วนะครับมันจะไม่ห่อไม่กลม นะครับแต่ถ้า เป็นยาง standard โรงงานอ่ะมันเป็น ยาง275หรือยาง80 90เนี่ยต้องใส่กับล้อกระทะนะครับ 1.85 นิ้วนะครับมันจะกลางพอดีให้ถ้าไม่งั้นมันจะห่อกลมๆมาเนาะ เอาจริงๆเราก็ใช้ไม่หมดหรอกด้านข้างอ่ะเราใช้กันแต่ด้านหน้า พอเราใส่ยางเล็กลงสักไซส์หนึ่งอ่ะนะครับมันจะลดหน้าสัมผัสลดแรงเสียดทานประมาณนั้นอ่ะ นะครับแล้วก็น้ำหนักยางเบาลงแล้วก็รวมถึงราคาก็จะเบาลงด้วย นะครับ เดี๋ยวเรา ใส่สเตอร์กันต่อสเตอร์เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนี่38แต่เป็น428นะครับ38ฟันของ Dale ใส่เรียบร้อย อันนี้36ฟัน เทียบไปดู มันเล็กเล็กลงไปกันเยอะนะครับเนี่ย หายไปเยอะอยู่ หายไปเยอะอยู่นะครับ เห็นไหม ก็น่าจะดีขึ้นนะครับแต่โซ่นี่ หนักขึ้นแน่นอนเพราะเป็น428อ่ะเนี่ย หนักแน่นอน ไงวะเขาสลักไว้ นี่428เห็นไหมเนี่ย428 นิ้วไอ้4ขนาด428นะครับเนี่ย เหนื่อยมาใส่กันเลยดีกว่า จับสเตอร์ใส่ยางกระชากยัง โอเคแหละแต่ก็เริ่มแบบโบโบรูใหญ่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนยางกระชากสักหน่อยลูกปืนยังดีอยู่ครับยังไม่กึดกราฟนะยังแน่นดีอยู่ เวลาคนถอดดูดีๆนะมันมีบูชสเตอร์ด้านในบูชแกนสเตอร์ นะครับใส่อย่างนี้นะบูชแกนสเตอร์เนี่ยที่อยู่ตรงกลางมันหลุดได้นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นรถนะครับแล้วก็ตั้งโซ่อะไรกัน เสร็จแล้ว นะครับ คร่าวๆนะมิติตัวล้อหลังเนี่ยก็ผมว่าดูไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับมันเหมือนเป็นตัวนี้เป็นยางแก้มสูงนะครับ มันก็เลยยังแบบ ดูล้อโตๆเหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้ามองอย่างมุมด้านหลังเนี่ยหน้ามันจะแคบ นะครับหน้ายางมันจะแคบลงมาเยอะเลย อ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ย รอแห้งนะครับแห้งปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมาทำให้มันเรียบทำให้มันดูดีอีกทีหนึ่ง ข้างหน้าก็เลื่อยออกไป ประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับเพื่อให้มันย่นเข้าไปอีก ไม่งั้นมันจะอยู่หลังผ้ากรองเกินไปเพราะมันพออยู่หลังผ้ากรองเกินมันจะพยายามดูดอากาศแค่ตรงเวิร์กนี้ นะครับจะไม่ได้ใช้พื้นที่ทั้งหมดของกรองกรองมันใหญ่นะครับเนี่ยกรองจริงพื้นที่อากาศมันใหญ่มาก นะครับแล้วก็ เราก็มาไล่ตรงนี้แหละ คนอื่นเขาทำรถส่วนใหญ่เขาก็คือไปทำแคมทำอะไรกันเลยใช่ไหมแต่เราจะมาไล่เรื่องโฟลว์อากาศก่อนนะครับเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก็จะเดินคอ เดินคออีกนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะ เอาปลายของ 125 นะครับ มาใส่ เพราะว่าถ้าเป็นปลายฟินเนี่ยหาตัวที่เขาทำมาให้แล้วเนี่ย หายากนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็แปลงใส่ปลาย 125 กันนะครับ ถ้าถามว่าของเดิมไม่ผ่าได้ไหมได้ แต่ผมเสียดายของ เดี๋ยวจะกลับเดิมนั้นจะไม่มีนะครับ ก็คือชุดนี้เก็บไว้แหละ แล้วก็สั่งคอมาใส่ แล้วก็ชนปลาย 125 เลย นะครับ รถเดิมหมดทุกอย่างครับ เดิมหมด ก่อนจะเป็นเรื่องของยุ่งกับเครื่องนะ ก็ไล่ข้างก่อน นะครับ ไล่ข้างก็คือข้างนอกอ่ะ ข้างเครื่องข้างนอกเครื่องเนี่ยไล่ให้หมด หัดเคิร์นอะไรทำให้หมด เครื่องผมจะเป็นตัวเลือกสุดท้าย แต่ทำเครื่องจริงๆมันก็แรงทันทีทันใดแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่อยากไปยุ่งกับมันก็ใช้ไปก่อน เพราะรถมันสดๆเนาะ สักแสนโลอ่ะค่อย overhaul เครื่องแล้วก็ทำกันทีเดียวเชียว นะครับ ก็ไปนู่นเลยไปทำเสื้อฝาอากาศอะไรให้เรียบร้อย พอสักแสนโลนะ ตอนนี้มันแค่30,000เดี๋ยวจะมีอย่างหนึ่งก็คือพอเดินคอเสร็จเดี๋ยวก็จะมาทำคลัตช์กับสปริงนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็เก็บไปแล้วเนาะ นิดหน่อย เหลือโช้คก็ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับ ก็ขับจนชินแล้วอะนะครับ เรารู้แล้วจุดอ่อนมันคืออะไร เราก็อย่าไปเกิน limit มัน ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรา run-in เริ่ม run-in E85 นะครับ แล้วก็ยางสเตอร์กองเลสนะครับ ที่เร่งไว้เท่านี้เนาะ วิ่งงานอยู่นะครับ วิ่งงานอยู่ ยังสะดุดสะดุดอยู่นะครับ E85 นี่วิ่งงานอยู่ในวันนี้วิ่งโรบินฮูด นะครับ แอปล่ม ตอนนี้ปรากฏโลเทานะโลทองเออไงไม่รู้ แล้วก็โดนออเดอร์ซ้อนกันกับเพื่อนอีกคนนึงอีกนะครับ คือเป็นออเดอร์เดียวกันเดะเลยฮะแต่เพื่อนเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนจัดการยกเลิกเองนะครับ ของเพื่อนเป็นแนบทอง ผมเป็นแนบเทาผมกดติดก่อนนะครับ แล้วเขาไปกดติดอีกทีได้ยังไงก็ไม่รู้นะผมกดติดไปประมาณสัก15 นาทีแล้ว กำลังเอาของไปส่งลูกค้า ยางใหม่ครับ ความรู้สึกตอนนี้นะ คือขืนๆว่ะ ยางหน้า ตอนแรกคิดว่ารถไซส์และยางมันจะ หน้ามันจะไว ปรากฏว่าไม่ใช่ครับแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้รู้สึกขืนๆแบบมันเหมือนเราไปใส่ยางใหญ่อะผมเคยเอา Aerox อะใส่ oversize นะ เคยเอา Aerox เนี่ยเดิมล้อหน้ามัน110ใช่ปะไปใส่120นะครับ หลังร้อยหลังมันเดิม103ป่ะ103 104จำไม่ได้แล้ว ผมก็ใส่150มันจะขืนๆหนักๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยตัวเนี้ยที่ลดไซส์ลงเนี่ยความรู้สึกเดียวกันเลยเว้ยหนักๆขืนๆแต่เหนียวหนึบๆนะ รู้สึกเลยนะว่ามันแบบมันตึงๆกระชับกระชับ เดี๋ยวรอ เราเปิดหน้ายางทั้งหมดให้เข้าที่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลองโหนโค้งเล่นดูบ้างนะครับ น่าจะดีขึ้นนะ